ขณะขณะนี้เจ็ดโมงเช้าสามสิบเจ็ดนาทีนะคะ หิมะกำลังตกแต่ว่าปล่อยๆ ปุยเล็กๆ ไม่แรงมาก ตกถึงพื้นก็ ก็ละลายหมดเลย หิมะตกตอนกลางคืนก็เลยไม่ค่อยเห็นหิมะเลยปีนี้ เพราะว่าฝนตกตอนกลางคืนค่ะ สามีเพิ่งกลับมาถึงบ้าน แล้วก็บอกว่า เปิดประตูไปดูว่าหิมะกำลังตกเลย แต่ว่าหิมะมันไม่ค่อยแรงจ้ะ มันปุยเล็กมาก มองไม่ค่อยเห็นเลย มัน มองเห็นเหมือนฝนเลย อันนี้คือบรรยากาศหน้าบ้านนะคะ เจ็ดโมง สามสิบแปดนาที ยังมืดสลัวอยู่เลยค่ะ ดู หิมะกำลังตกโปรยปลาย แต่พอถึงพื้นมันก็ละลายไปหมดเลยค่ะ มันไม่เหลือให้เห็นเลย ที่นี่จะเป็นอย่างนี้ ไม่เหมือนภาคเหนือจะหนาวกว่า อากาศหนาวค่ะ ผู้คนกำลังเดินทางไปทำงาน รถสวนเสียน หิมะกำลังโปรยปลาย มองไม่ค่อยเห็นเลย ตกก็มาตกตอนกลางคืน อันนี้เจ็ดโมง จะสี่สิบนาทีแล้วเนี่ย อันนี้หิมะนะคะ ไม่ใช่ฝนค่ะ หิมะ หิมะ อ้าวไม่ใช่ หิมะมันก็คือฝนนั่นแหละค่ะ ฝนมันตกลงมา แต่ว่าอากาศมันหนาว มันก็เลยกลายเป็นน้ำแข็ง ปุยละอองเล็กๆเล็กๆมากเลยค่ะ แต่ลงพื้นมันก็ไม่เหลืออะไรเลย ดู ละลายไปหมดเลย เพราะอย่างนี้ไง เราต้องไปหา ที่หิมะ ที่มันตกแล้วมันก็อยู่มันจะส่วนใหญ่จะอยู่บนภูเขาจ้ะ แต่ว่า ช่วงนี้ ไม่ได้เดินทางออกไปไหนเพราะว่าโควิด ห้ามเดินทางข้ามจังหวัด เอาละค่ะ หิมะแรกที่เห็นในปีนี้จ้ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เหลือน้อยแล้ว นู่น ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย